สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีวิธีนะคะ เก็บปลานะคะยังไงนะคะให้ให้ปลาค่ะสดสามารถเก็บกินแล้วก็รักษาคุณภาพของปลาให้ได้นานนะคะ อันดับแรกนะคะเราต้องขอดเกล็ดปลาออกค่ะ แล้วก็ล้วงเอาไส้นะคะ ออกมานะคะ ล้างทำความสะอาดค่ะ ใส่เกลือนะคะ ล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะ ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ จนกว่าน้ำจะใสนะคะ วิธีนี้นะคะก็จะสามารถนะคะนำปลามาประกอบอาหารได้หลายอย่างเลยค่ะ เช่นเมนูนึ่งนะคะ เมนูหมกปลานะคะ ตอนนี้นะคะปลาสะอาดแล้วค่ะ เราก็จะมาทำให้สะเด็ดน้ำนะคะ เราก็จะมาใส่อ่างผสมค่ะ จำนวนปลาในวันนี้นะคะ ประมาณ สองกิโลครึ่งนะคะ ใส่เกลือสินเธาว์ลงไปเลยนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ คลุกเคล้านะคะ เกลือให้เข้ากับปลาเลยค่ะ ก็จะมีทั้งปลาตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ เป็นปลาที่หาได้จากธรรมชาติค่ะ ถ้าปลาเยอะนะคะ เรากินไม่ทันนะคะ เราก็จะทำวิธีนี้ค่ะ เป็นการถนอมอาหารนะคะ หลังจากคลุกเคล้าเกลือเสร็จแล้วนะคะ เราจะเก็บใส่ถุงค่ะ เพื่อจะนำไปเก็บไว้ในช่องฟิตนะคะ เราจะใส่ปลานะคะ ตามจำนวนที่เราจะกินในแต่ละครั้งค่ะ ใส่ตามขนาดนะคะของที่เราจะกินในแต่ละมื้อนะคะ เพื่อจะสะดวกในการละลายน้ำแข็งค่ะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ปลาที่หาได้จากธรรมชาตินะคะ เนื้อจะอร่อยมากๆเลยค่ะ ทำอาหารได้หลายเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำแกงนะคะ ทำหมกค่ะ หรือว่าทอดค่ะ หรือหรือว่าเมนูปิ้งปลาขาวนะคะ ก็อร่อยค่ะ สมมติว่าเราจะประกอบอาหารในตอนเช้านะคะ ตอนกลางคืนนะคะ เราก็นำออกจากช่องฟิตค่ะ แล้วก็แช่ในช่องธรรมดานะคะ ตอนเช้านะคะ ก็จะสามารถประกอบอาหารได้เลยค่ะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะคะ เราก็ จะนำนะคะปลาออกจากช่องฟิตนะคะ แล้วก็นำไปละลายน้ำเย็นค่ะ น้ำแข็งนะคะ ก็จะค่อยๆละลายนะคะ รสชาติของเนื้อปลานะคะ ก็จะยังอร่อยเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะนำไปแช่ในช่องฟิตนะคะ สามารถเก็บปลาได้นานหลายเดือนเลยค่ะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ก่อนที่จะรับประทานนะคะ ละลายน้ำแข็งก่อนค่ะ ปลาก็จะอร่อยเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ